คนดีๆปกติอ่ะใครเขาจะไปทำอย่างนั้น เราคิดง่ายๆแล้วน้องสวยน้องเป็นดารา หนึ่งไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หนึ่งอยากบอกว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกันน่ะและเราเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันน่ะอย่าซ้ำเติมกันเลย มันโคตรน่าเห็นใจนะ
จากกรณีข่าวของดาราสาวไอซ์ ปรีชญา ที่อยู่ๆก็ออกมาไลฟ์สดตอนอาบน้ำทำเอาหลายคนเป็นห่วง เพราะมองว่าเธออาจจะไม่มีสติ เนื่องจากการกินยารักษาโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ต่อมาผู้จัดการของไอซ์ก็ได้ออกมาบอกว่าไอซ์รู้สึกอับอายกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าผิดพลาดไป ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ ล่าสุดหนึ่งบางปูได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในฐานะคนที่กินยาโรคซึมเศร้าและไบโพล่าพร้อมแชร์ประสบการณ์การอองยา คล้ายกับที่ไอซ์เป็นในวันนั้น พร้อมบอกโซเชียลให้เห็นใจไอซ์เพราะหนึ่งเชื่อว่าหากอีกฝ่ายมีสติครบถ้วนคงไม่ทำแบบนี้
อาการที่คุณไอเป็นอะเมื่อก่อนนี้หนึ่งเคยกินยาแล้วกินเบียร์ มันจะเป็นอาการที่เรียกว่าอ๋อง ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ ไวน์ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณหมอเขาสั่งห้ามเด็ดขาด หนึ่งก็เลยกังวลว่าน้องจะเป็นแบบเดียวกับหนึ่งหรือเปล่า ในวันนั้นหนึ่งโคตรอ๋องเลยนะ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย นะหนึ่งรักษามาเป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีแล้วดีขึ้นเรื่อยๆแต่เขามีข้อห้ามเด็ดขาดคือห้ามดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่งไม่รู้ว่าน้อง เป็นอย่างที่หนึ่งคิดหรือเปล่า หนึ่งไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หนึ่งอยากบอกว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกันน่ะและเราเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันน่ะอย่าซ้ำเติมกันเลย หนึ่งเห็นใจน้องมัน คนดีๆปกติอ่ะ คนดีๆปกติอ่ะใครเขาจะไปทำอย่างนั้น เราคิดง่ายๆแล้วน้องสวยน้องเป็นดารา จริงไหม น้องสวยน้องเป็นดารา แล้วคนปกติอ่ะใครเขาจะไปทำ หนึ่งมองว่าน้องกำลังอ้องยาอยู่อาจจะปะทะแอลกอฮอล์หรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งเคยเป็น แต่ดีนะตอนนั้นคือหนึ่งเรื่องหนึ่งไม่ไลฟ์หนึ่งเป็นโรคกลัวการไลฟ์สดด้วยช่วงนั้นนะหนึ่งไม่ไลฟ์สดเลย แล้ว หนึ่งก็ โอ้ อ๋องอะหนึ่งไม่กล้าพูดว่าหนึ่งอ๋องอะไรแต่คือหลุดโลกอะ กูไม่กลับเลย ไปฟื้นอีกที 2-3 วันอะ กว่าจะรู้ตัว ยาพวกนี้นะคะมันมีฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่สงสัยยังคุยกับพี่เลี้ยงคนที่ดูแลหนึ่งอยู่เลย ว่าเกิดจากการกินยาซ้ำหรือเปล่า สมมติว่าน้องไม่มีคนดูแลใช่ไหมหนึ่งอะมีคนดูแล เขาจะจัดยาให้ตรงเวลา ทุก12 ชั่วโมงหนึ่งจะต้องกิน9 โมงหนึ่งต้องกิน3 ทุ่มหนึ่งต้องกิน ยาจะควบคุมได้12 ชั่วโมง หนึ่งโชคร้ายที่หนึ่งต้องกินยาตลอดชีวิตแต่ไม่เป็นไรก็ถึงเวลาก็ จากโลกนี้ไปก็ต้องจากไปแต่หนึ่งโชคดีตรงที่ว่าหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้าและหนึ่งเป็นโรคไบโพล่าด้วยเวลาเป็นโรคซึมเศร้ามันจะคิดมันจะดิ่งมันจะคิดไม่ดีใช่ไหมคะคิดคอต่อแต่โรคไบโพล่าเนี่ยก็จะออกมาต่อต้านเสมอ ว่า เฮ้ยมึงจะทำ อะไรอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ที่โมโห แต่ ถ้าเกิดเป็นซึมเศร้าอย่างเดียวอันเนี้ยน่าเป็นห่วงโคตร หนูไม่รู้ว่ายังไงแต่หนึ่งอยากจะมาพูดเรื่องนี้เฉยๆว่า อย่าแบบ ขอความเห็นใจอย่าหนึ่งว่าน้องเจออะไรหนักมากแล้วอะทุกคนลองเป็นตัวเองนะ ลองเป็นตัวเองเอาใจเขามาใส่ใจเราอะแล้วเราอ๋อง หรือเราไม่มีสติแล้วเราทำไปแล้ว ที่หนึ่งกลัวน้องไอซ์เป็นโรคอารมณ์สองขั้วเหมือนหนึ่งคือคนที่เป็นโรคไบโพล่าจะกล้าเข้าใจปะบ้าบิน หนึ่งเคยพลาดนะ หนึ่งเคยขับรถผ่าไฟแดง12ไฟแดงมาแล้วนะ หนึ่งยอมรับผิดเลย หนึ่งยอมรับผิดหนึ่งขอโทษนะคะขอโทษทุกหน่วยงานขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อจากนั้นก็เลยโดนสั่งห้ามไม่ให้ขับรถอีกเลยจนหมอบอกว่าให้ขับรถได้จริงค่ะเรื่องจริงมีพยานด้วย12ไฟแดงค่ะ รวดเลย ดีนะไม่ตุย จนหมอสั่งให้ขับรถได้ถึงมาขับรถในทุกวันนี้ ต้องทำตามที่แพทย์สั่ง ดื้อไม่ได้ หนึ่งอยากให้ทุกคนเห็นใจน้องอะแบบ น้องน่าจะ ถ้าภาษาเดียวกันก็คืออ๋อง จากอะไรบางอย่างยา ถ้าไม่กินยาเกินขนาดก็ดื่มยาปะทะกับแอลกอฮอล์ อาจจะเป็นไปได้ไม่รู้หรือไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่อันนี้แบบว่าจากประสบการณ์จริงที่ว่าตัวเองเจอมันคล้ายๆว่า มันจะยังไงวะที่เขาบอกว่าผีเห็นผีอ่ะ มันจะเป็นเหมือนกันมันจะมองกันออก แล้วถ้าเกิดน้องมารู้ตัวอีกทีคือตื่นมาคือ ต้องเจอสถานการณ์แบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคุณน่ะ คุณจะ ทำใจได้ไหม อ่ะเราเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันอะ มันโคตรน่าเห็นใจนะ บอกตรงว่าน่าเห็นใจมากๆหนึ่งว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนปกติคนดีๆคนปกติเขาไม่ทำแล้วน้องสวย เห็นคนบอกอย่างทักทายคนในไลน์ด้วยมันทำให้เบลอขนาดนั้นแต่อ่านทักทายด้วยงงอ่านได้ค่ะคุณฟังหนึ่งนะไบโพล่าค่ะอ่านออกเขียนได้ทุกอย่างแต่จากหัวใจอ่ะมันไม่ปกติคุณเข้าใจไหม หนึ่งกลัวว่าโรคซึมเศร้านะมันจะกลายเป็นโรคอารมณ์สองขั้วได้เป็นกับไบโพล่าได้อารมณ์ที่ ออกมาอย่างเงี้ยค่ะคือไบโพล่าไม่ใช่ซึมเศร้า จะกล้าและบ้าบิ่น ก็ที่หนึ่งเล่าให้ฟังอะค่ะว่าหนึ่งขับรถผ่าไฟแดง12ไฟแดงอะ คุณคิดว่าคนปกติกล้าทำหรือไม่ ไม่กล้าตายห่าไปแล้ว เดี๋ยวหนึ่งจากคลิปนี้ลงเพื่อคุณแม่เขาได้ยิน เขาจะได้พาน้องไปให้หมอรักษาดูว่า เป็นโรคนี้ด้วยหรือไม่ตอนแรกหนึ่งไม่เจอนะโรคไบโพล่าน่ะ หนึ่งเพิ่งมาเจอตอนเป็นซึมเศร้าได้ประมาณสักปีหนึ่ง หมอบอกว่าเป็นโรคอารมณ์สองขั้วมันจะมาด้วยกัน แต่เป็นโชคดีของคนที่เป็นโรคนี้คือส่วนใหญ่จะไม่คอต่อ แต่จะต้องเอาอารมณ์ให้อยู่ ทรมานนะคะทุกวันนี้ หนึ่งต้องมีคนดูแลใกล้ชิด หนึ่งไม่สามารถนอนคนเดียวได้อีกเลย อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ เกิดจากการไม่รักตัวเองค่ะรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง คนในครอบครัวสำคัญมากเรื่องนี้ตอนแรกอ่ะคุณแม่หนึ่งอ่ะ ไม่เข้าใจเลย ว่ามันเป็นโรคอะไรมันอะไรเขานึกว่าเหมือนเราแกล้งเป็นอ่ะ จนสุดท้ายพาแม่ไปหาหมอด้วยคนที่เป็นโรคเนี้ยค่ะจะดีขึ้นด้วยการกอดนะคะ การถูกกอดเยอะๆมันคือเรื่องจริง มันจะมีหัวใจที่แบบ มันไม่กลัวอะไรมันบ้าบิ่นอะเหมือนที่คุณไอทำอะ แต่พอ สงบลงแล้วอะคุณคิดดูดิ ว่าน้องจะเจอกับอะไรนรกเลยนะ ซึมเศร้าน้องจะมาถ้าน้องผ่านไม่ได้สมมุติว่าไปรุมกันด่าน้องอะ เกิดพรุ่งนี้น้องไอซ์คิดไม่ดี ไปซะแล้วอย่างเงี้ย ใครจะรับผิดชอบอะ จะขอโทษทำบุญให้น้องตลอดชีวิตจะหายรู้สึกแย่ไหมอะพวกเราอะ หนึ่งอยากให้เข้าใจนะ หนึ่งอาจจะเป็นเสียงเล็กๆอะ ที่พูดช่วยน้องอะ คือแต่กูอยู่เฉยไม่ได้จริงๆไง กูรู้สึกว่า เคสนี้ไม่น่าเห็นใจว่ะ แล้วน้องจะออกมาพูดไหมเขาจะมีความกล้า หรือความสบายใจมากพอที่จะออกมาพูดแบบนี้ไหม เขายังไม่พร้อมแน่นอน ครึ่งปีจะพร้อมหรือเปล่าต่อจากเนี้ย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้น้องกันนะทุกคน แย่จริงว่ะ
แอดเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เราไม่ควรส่งต่อหรือเผยแพร่คลิปดังกล่าว เพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังจะส่งผลต่อจิตใจของไอซ์ด้วย แอดขอเป็นกำลังใจให้ไอซ์ผ่านเรื่องราวนี้ไปได้โดยเร็วนะคะ